สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับคลิปเสียงเมื่อสักครู่นะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Yamaha นะครับ รุ่น PSR E สี่สามสาม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ลงจังหวะไทยได้ทางแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่ามีสเปคมีอะไรกันบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมด หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ แล้วก็จะมี Pitch Bending นะครับมี Master Volume ปิดเปิดเครื่องนะครับ Assign ตั้งค่าเสียงต่างๆได้นะครับ ตั้ง Resonance หรือว่าเป็นคอรัสต่างๆได้นะครับ มีจังหวะในตัวนะครับ แล้วก็จะมีสไตล์ มี Voice มี Pattern มี Song อะไรให้ครบพร้อมใช้งานออก stage เวทีได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้เอาไว้ save ได้นะครับ เวลาไปเล่นสดนะครับ save ได้หลายแบงค์นะครับ แบงค์หนึ่งจะมีทั้งหมด สี่ เสียงนะครับ ก็ลองเลือกดูครับ มีมีหลายแบงค์ให้เลือกใช้งานดูนะครับ ตัวนี้ก็มีระบบ ยู เอส บี Flash Drive นะครับแล้วก็จะมี ยู เอส บี Interface สามารถใช้กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็น interface ในตัวได้นะครับอ่ายังไงถ้าลูกค้าสนใจอยากลองเสียงนะครับ ก็สามารถมาลองที่ร้านได้เลยนะครับ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ฟังเสียงคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามารถจัดส่งต่างจังหวัดให้ได้เลยนะครับ มีประกันสินค้าจากทางร้านให้นะครับ เดี๋ยวจะมีสินค้าเข้ามาใหม่ๆหลากหลายนะครับ อย่าลืมติดตามชม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ